สวัสดีครับ กลับมาพบกับเนื้อหาวิธีการติดตั้งแล้วก็ทดสอบการใช้งาน Apache บน Windows อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ผมจะพูดถึงวิธีการที่เราจะติดตั้ง Apache ให้ทำงานในแบบเป็น Service นะครับอลองมาดูนะครับ คราวที่แล้วนะครับ เราได้ทำการติดตั้ง Apache ของเราไว้นะครับ ภายใต้ Drive C แล้วก็โฟลเดอร์ เอ เอ็ม พี นะครับ แล้วภายใต้ เอ เอ็ม พี ก็มีตัว Apache นะฮะ แล้วตัวไฟล์ที่ทำงานนะครับ ก็จะอยู่ภายใต้โฟลเดอร์ชื่อว่า bin นะฮะ ในนี้ก็มีตัว httpd อาคราวนี้หากเราต้องการติดตั้ง Apache ให้ทำงานในแบบ Service แทนที่ว่าทุกครั้งที่เราเปิดเครื่องมาเราต้องมารันตัว httpd ผ่าน Command Prompt เนี่ย เราสามารถทำเป็นแบบ Service ได้ ข้อดีของการทำงานแบบ Service ก็คือเราสามารถควบคุมการเปิดปิด Service ตอนที่เรามีการ restart เครื่องใหม่ได้ แล้วก็ให้ตัวเครื่องทำงาน Service โดยอัตโนมัติได้เลยนะฮะ วิธีการนะครับผมก็มาตรงนี้นะครับ คลิกขวาสั่งตัว Command Prompt ขึ้นมา แล้วก็ผมก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่ทำการติดตั้งตัว Apache นะครับ แล้วก็ภายใต้ Apache ก็เข้าไปที่ Binary หรือว่า bin นะฮะ แล้วผมสามารถพิมพ์ตัว httpd แล้วก็เว้นวรรคบอกลบ k แล้วก็ install แบบนี้นะครับ แบบนี้จะเป็นการติดตั้ง Apache ให้ทำงานในแบบเป็นของ Windows Service นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ พอทำปุ๊บ อันนี้มันบอกเป็น Error ขึ้นมา เพราะว่าการ install ตัว Service นี้จะต้องใช้สิทธิ์ Admin นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ตัว Admin อ่ะเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับ เราก็กลับมาคลิกขวาที่ตรงนี้ใหม่นะครับ แล้วก็ตอนเลือก Command Prompt นะครับ เห็นไหมครับ มี สอง แบบก็คือ Command Prompt แบบธรรมดากับ Command Prompt วงเล็บ Admin อันนี้ผมจะ run as admin ของเครื่องนะฮะ คลิกหนึ่งครั้ง เครื่องก็จะถามนะครับ ยู เอ ซี นะครับ อ่า คราวนี้พอได้ตัวนี้นะครับ ข้างบนจะเขียนว่าเป็น administrator command prompt นะครับ ดูนะครับ ต่างจาก command prompt ธรรมดา ผมก็พิมพ์เหมือนเดิมนะครับ cd เข้าไปก่อนนะครับ โฟลเดอร์ amp backslash apache backslash bin bin แล้วก็ httpd นะครับ ขีด k install ตรงนี้เครื่องก็จะบอกแล้วนะครับ Apache สองจุดสี่ Service is successfully installed นะครับอ่าคราวนี้วิธีการเข้าไปดูตัว Service ให้ทำแบบนี้นะครับ ก็มาคลิกขวาตรงนี้นะครับ ตรง Windows Logo นะฮะ แล้วก็เลือกไปที่ Control Panel แล้วตรง Control Panel ก็พิมพ์ว่า Service เข้าไปนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับตัว Administrative Tools เนี่ย View Local Service ตัวนี้คลิกหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามีตัว Apache สองจุดสี่ อยู่ ซึ่ง Status เนี่ยยังไม่ได้ running นะครับ คำสั่งเมื่อกี้ก็คือ httpd k เนี่ย เพียงแค่ install Apache ให้สามารถทำงานในแบบ Service ได้งั้นถ้าจะรันตัวนี้นะครับ เราก็มาคลิกที่ตัวชื่อ Service แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ สีเขียวๆปุ่ม Run นะฮะ โดยที่ตอนนี้นะครับ Startup Type เป็นแบบ Automatic หมายความว่าหากเรามีการ Reboot เครื่องนะครับ ตัว Apache ก็จะ Start นะครับ หลังจากที่เรา Reboot เครื่องเสร็จเรียบร้อยนะฮะ แต่อันนี้นะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรา install เข้าไป Status ก็จะยังไม่ running ผมก็คลิกตรงนี้ได้ Start Service นะตอนนี้ตัวนี้ก็เขียนว่าเป็น running ละ วิธีการ test ง่ายๆนะครับ มาเปิดเว็บเบราว์เซอร์ แล้วก็พิมพ์ localhost เข้าไป เห็นไหมครับ มันโชว์คำว่า it works นะฮะ หรือว่าเราอยากจะทดสอบเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ก็มาที่ตัว Apache แล้วก็ htdoc นะฮะ ในตัว index เนี่ยผมสามารถเข้าไป edit ได้นะครับ สมมุตินะครับพิมพ์ว่า running on Apache สองจุดสี่ แบบนี้ สั่ง save เข้าไปนะแล้วตรงนี้สั่ง refresh ดูได้ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันก็จะพิมพ์คำว่า running on Apache สองจุดสี่ นะฮะงั้นนี่คือวิธีการ หากเราต้องการที่จะ stop service นะครับ ก็กลับมาที่หน้านี้ แล้วก็ตรงนี้ running อยู่ก็มากดปุ่มตรงนี้ ก็จะเป็นการ stop service นั่นเองคราวนี้วิธีการ start stop service นะครับ เราจะใช้ผ่าน command line ก็ได้นะครับ ใน command line เนี่ย เราก็พิมพ์คำว่า net นะครับ อย่างเช่นณตอนนี้ Apache ของเรา status ไม่ได้ทำงานแล้ว ผมก็พิมพ์ net start แล้วก็พิมพ์ชื่อ service นะครับ ให้เหมือนเลยแบบนี้ก็คือ service ของเราชื่อว่า Apache สองจุดสี่ ผมก็พิมพ์ Apache สองจุดสี่ ติดกันนะตรงนี้ก็จะขึ้นว่าเนี่ย ตอนนี้ service is starting แล้วก็นี้ start เรียบร้อย กลับเข้ามาดูตรงนี้นะครับ สั่ง refresh หนึ่งครั้ง เดี๋ยวจะให้สังเกตตรง status ตรงนี้นะฮะ refresh เห็นไหมครับ ตอนนี้ running ละ หรือว่าจะใช้ command line ให้ stop ก็ได้นะครับ ก็จาก start ก็เปลี่ยนเป็น stop แบบนี้ก็จะเป็นการหยุดตัว Apache Service นั่นเองนะฮะครับ ตอนนี้ Service is stopping กลับเข้ามาหน้านี้ใหม่ สั่ง refresh ตรงนี้ ตอนนี้ตัว Service ก็จะ stop เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะใช้งาน Apache ผมแนะนำให้ทำการติดตั้งในแบบที่เป็นตัว Service นะฮะ คราวนี้หากเราต้องการที่จะ uninstall ตัว Apache ในแบบ Service นะครับ เราก็เข้ามาใช้ตัว httpd ลบ k เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า uninstall เข้าไป แบบนี้นะฮะเดี๋ยวนะครับ ณ ตอนนี้เรายังไม่ uninstall เราก็จะมีตัว Apache สองจุดสี่ นี้อยู่ ผมสั่ง enter นะครับ เครื่องก็จะโชว์ว่า removing the Apache สองจุดสี่ service แล้วก็บอกตอนนี้ remove successfully กลับเข้ามาดูตรงนี้นะครับ refresh หนึ่งรอบ เห็นไหมครับ ตัว Apache สองจุดสี่ หายไปละนะฮะ ถ้าเราเกิดเปลี่ยนใจจะ install กลับเข้าไปใหม่ ก็เป็น httpd ขีด k แล้วก็ install กลับเข้าไป กลับเข้ามา service แล้วก็สั่ง refresh เห็นไหมครับ เราก็ได้ Apache ของเรากลับมาเรียบร้อยนะครับเอาละครับสำหรับเนื้อหาวิธีการติดตั้งตัว Apache ในแบบ Service ของ Windows ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ